การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆที่เราพูดคุยกันไป รวมไปถึงการสร้างพลังงานทดแทนด้วยตัวเองด้วยนะคะ อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ กับการทำการเกษตรที่เรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสาน เกษตรแบบครบวงจร แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างมูลค่าด้วยฝีมือของเราเองอะค่ะ
ครับความจริงแล้ว มันอยู่ที่โอกาสของใครของมันนะครับ คือผมจะหมายความว่า เราต้องประยุกต์ใช้ วัสดุอะไรของที่เรามีอยู่ในชุมชนนะครับ ใกล้ตัวเรา เราประยุกต์ใช้ตรงนั้น แล้วก็ปรับใช้ตรงนั้นให้มันได้ผลจริงๆอ่ะขึ้นมา มันก็จะเกิดรายได้ของมันเองครับ ไม่จำเป็นต้องมาปลูกไม้ไผ่ลวกแข่งผมหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอย่างอื่นมี ผักตบมีอะไรพวกนั้นที่เป็น แนวทางอื่นที่มันดีมันเหมาะสม ก็จะเกิดรายได้ของมันเองครับ
ค่ะนำไปสู่การแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ
เอา
คุณ
ใกล้ตัวว่าครับ
ค่ะ เอาทรัพยากร
เพราะว่าใช้ตัวเองมันจะ ไม่เปลือง